อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญทุกคน
ท่านพระเถรานุเถระ ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย เขาว่าความเป็นมิตรเป็นสหายนี่ต้องใช้เวลาอย่างมากเลย โดยเฉพาะกัลยาณมิตร ผู้ช่วยเหลือ เต็มความรู้ความสามารถ น่าชื่นใจกับคณะสงฆ์แก้วเมืองเลย เมื่อทราบว่าคุณแม่อังคณาศรีวรรณวัฒน์ จากไปยังไม่มีวันกลับ ทั้งหัวใจ ทั้งตัวทั้งหัวใจทุกรูปทุกท่าน ลงมาช่วยงานอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถ นั่นก็คือทำให้ดีที่สุด เท่าที่จะดีได้ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมน้ำ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมของที่ระลึก ไม่ว่าจะเป็นการจัดสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นการประสาน งานให้ออกมาดี งดงามมากที่สุด ใครไปใครมาก็ต้องปลาบปลื้มใจว่าโอ้ เขาจัดงานอย่างละเมียดละไม จัดงานอย่างมี ความหมายความหมายนี้ที่ก็หมายว่าทำยังไงอ่ะ อยากให้แม่ อยากให้คุณแม่อังคณาศรีวรรณวัฒน์ จากไปแล้วหันมาดูก็ปลาบปลื้มใจ ปีติและเป็นสุข เรียงลำดับงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน เรียงลำดับงานอย่างดีที่สุดถึงเวลานี้ต้องทำอย่างนี้ถึงเวลานี้ต้องทำอย่างนี้ถึงเวลานี้ต้องทำอย่างนี้ เจ้าพระคุณสมเด็จยังชื่นชม ในการปฏิบัติงานในการดำเนินงานเป็นขั้นเป็นตอน มีเกี่ยวกับเรื่องอำลาอาลัย มีเกี่ยวเรื่องการขอขมา มีเกี่ยวกับเรื่องของ ทุกๆอย่างที่จะพึงมีพึงเกิดให้คนที่มานั้นเกิดความประทับใจดังกล่าว นับเป็นบุญญาลาภที่มี พระเถรานุเถระแก้วเมืองเลยทุกรูปทุกท่านทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ช่วยกันอย่างนี้ต้อนรับพระเถระเป็นอย่างนี้ต้องมีร่มเป็นอย่างนี้แขกที่มานั่งตรงไหนจะดีน้ำอะไรมั่งที่จะพอแขกมาถึงปุ๊บ ควรจะทานน้ำอะไร เป็นน้ำชาก็ดี เป็นน้ำเกี่ยวกับเรื่องของหลากหลายก็ดี ให้เกิดความประทับใจและเกิดความภาคภูมิใจ ตั้งแต่ย่างเข้ามาสู่วัด จนกระทั่งกลับสุขใจและปฏิบัติใจดังกล่าวปฏิบัติ สุขใจและปลื้มใจดังกล่าวยิ้มชื่นบานดังกล่าว อนุโมทนากับคณะสงฆ์แก้วเมืองเลยที่มีอัธยาศัยดี ที่มีความกตัญญูกตเวทีที่ระลึกถึงบุญโดยตลอด สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลังเอตสมิงรัตนสมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ